กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับ นี่คือเกม The Walking Dead อีกเกมหนึ่งนะครับ ชื่อภาคคือ March to War อ่าเป็นแนวอ่าเรียกว่าแนวสร้างเมืองก็แล้วกัน แต่ผมชอบกราฟิกทำออกมาได้ค่อนข้างอินดี้แปลกดีนะครับ ไปเล่นกันเลยก็แล้วกันนะครับ นี่แหละครับ The Beginning ครับ Welcome to the เออช่างมันไม่สนใจละไปเลย อ่าก็แนว Walking Dead นะครับ มาในแนวสร้างเมืองดูซิว่าเล่นเป็นยังไงกันนะฮะ มาถึงก็ตั้งชื่อเลยครับผม นี่เป็นไง ดูการวาดภาพเขาค่อนข้างอาร์ตนะครับ เออ วาดแปลกๆดีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือจะเป็นเมืองที่เราอ่าบ้านของเราอ่ะอยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้คือเป็นคนจริงๆนั่นแหละนะครับ ก็เล่นเกมนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะกดตัวตรงกลางก่อนนะครับ ไปตามระบบสอนของเกม สังเกตนี่คือการสร้างเมืองนะ แล้วมันวางแบบว่า คือไม่เหมือนเกมอื่นเลยอ่ะ เนี่ยมันเป็นแบบช่องช่องบล็อกบล็อกเหมือนแบบเป็นแบบแปลนบ้านอ่ะ เออนะแล้วเราก็สร้างบ้านบนแบบแปลนบ้านอ่ะ ค่อนข้างอินดี้มากๆนะครับ โอเค สร้างเลยนะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ นี่ครับกำลังสร้างอยู่ Council Chamber อ่ะ สามารถที่จะเร่งความเร็วได้ฟรีนะครับ นี่เห็นไหมเป็นสี่แยกนั่นเองนะครับ ได้รับรางวัลด้วยนะครับ เล่นไปก่อนนะครับ จะได้เล่นเป็นเนาะ ก็ทำตามที่เกมสอนไปก่อนนะครับ ต่อไป Survivor Barrack อ่า น่าจะเกี่ยวกับพวกผู้รอดชีวิตนะครับ โอเค Survivor Barrack เนี่ยก็คือเราจะเป็นที่ที่ให้อ่า Survivor เนี่ยผู้รอดชีวิตเนี่ยมาอยู่ได้นั่นเองนะครับ ยิ่งเลเวลสูงก็ยิ่งอ่ามีคนมาอยู่ได้เยอะนะครับ เสร็จแล้วกดที่รูปไอคอนนะครับ รับรางวัลด้วยนะครับทำหนึ่ง quest รับรางวัลหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผม เสร็จแล้วให้ไปที่ไม่รู้แหละ ก็กดเร็วๆเลยนะครับ อยากรู้อยากเล่นแล้วว่าเป็นยังไงนะฮะ ไปที่ plot นะครับ อ่า อันนี้ก็คือไว้ใช้อ่าสร้างทรัพยากรนั่นเองนะครับ มีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ อาหารอ่าอะไรพวกเนี้ย เออ มีทั้งหมด สี่ แบบสร้างไปเลยแล้วกันนะครับ คลิกแล้วก็สร้างเลย มีมงมีไม้มีน้ำมันด้วยนะครับ ก็จะสามารถสร้างได้ หก ช่องนะครับ ก็มาจัดสรรกันเอาเองครับว่าจะอ่าสร้างทรัพยากรอันไหนในช่องนี้เท่าไหร่นะครับ นี่โอเคมันให้สร้างต่อละ ที่เก็บของนะครับ บาย เร่งความเร็วได้รัวๆครับ นี่ โอเค อ่ะก็เป็นสองทรัพยากรเริ่มต้นที่เราต้องใช้ครับ คือสองอันนี้นะครับ โอเค อ่ะต่อจากนี้มันให้กดที่ตรงกลางนะครับ เป็นแผนที่นะครับ นี่ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ย คลิกที่ตัวละครก่อนนะครับ มันก็จะมีบอกครับว่าให้ไปทำอะไรบ้างนะครับ กด go to เห็นป่ะ มันก็จะไปที่แผนที่นะครับ อ่า เห็นไหมโอ้ คนแถวบ้านผมเต็มเลยว่ะ ต้องดูก่อนใครเลเวลสูงๆนะครับ แล้วก็มันจะมีที่ไม่ใช่เป็นรูปคน อันนี้ก็คือเป็นพวกทรัพยากรอะไปแล้วจะ drop อะไร จะมีซอมบี้เท่าไหร่เฝ้านะครับ กด go to mission นะครับ มันให้มา อ่าตรงนี้นะครับที่รูปกะโหลกนะครับ นี่ อ่าก็มีโอกาส drop ของตามนี้ครับ กด begin mission ไปเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็เลือกตัวละครที่จะส่งไปหาของ ซึ่งเกมประเภทนี้มันจะไม่มีแอนิเมชันการต่อสู้ให้ดูถูกป่ะ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะส่งใครไป อ่า แล้วก็นะครับผู้ช่วยเป็นใครเห็นไหมแล้วก็จะมีบอกว่าโอกาสสำเร็จในการไปหาของอันเนี้ยเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็จะไม่มีเรื่องของการอ่าแอนิเมชันสู้กับซอมบี้อะไรไม่ไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ อ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ ต้องกด send ก่อน เมื่อกี้ลืมกด send กดเรื่องอ่าตัวละครเสร็จกด send ด้วยนะครับ อ่า แล้วมันก็จะมีเวลานะครับ ไปหาของมาให้เรานะครับ โอเค อ่า แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายต่อนะครับ อ่า ก็จะมีบอกครับว่า อ่า มันกำลังทำอะไรยังไงอยู่นี่เห็นไหมกำลังเดินไปเห็นไหมครับ มันก็เห็นแค่นี้แหละ เห็นแค่ อ่า ตัวละครของเราวิ่งไปหาของนะครับ กดเคลมของรางวัลกันต่อนะครับ นั่นแหละ เพราะนั้นก็พยายามหาผู้รอดชีวิตเยอะๆ แล้วก็ส่งเขาไปหาของครับ จะได้มีของมากมายนะครับ โอเค เขาให้ไปสร้าง Broadcast Tower นะฮะ อยู่ตรงนี้ Build เลยนะครับ Broadcast Tower นะครับ อ๋อ เป็น เป็นกาจะปองเว้ย <laughs> เออ เป็นกาจะปอง เดี๋ยวสร้างก่อน สร้างก่อน คือมันเอาไว้เรียกเหล่า Survivor อ่ะ คือ อ่า อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ มันเป็นเหมือนกาจะปองอ่ะ โอเคนะครับ เห็นไหมมันบอกให้เรา อ่า ค้นหาผู้รอดชีวิตคนอื่นนะครับ มันก็จะมีหลายแพ็กเกจ แต่แพ็กเกจแรกสุดก็เนี่ยครับ ใช้อาหารกับของเนี่ย อย่างละร้อยหกสิบนะครับ แล้วมันก็พอกดปุ๊บ มันก็จะสุ่มคนมา แล้วเราก็เลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกคนไหนนะครับ แต่ละคนก็จะมีอาอาชีพกับ ability ที่แตกต่างกันไป อันนี้เลือกกันเอาเองนะครับ แต่คนแรกสุดเนี่ยที่เรากำลังเลือกเนี่ย อันนี้เราบังคับไม่ได้นะครับ มันบังคับให้เลือกคนแรกสุดที่โผล่ออกมานะครับ กลายเป็นตะลุงนะฮะ โอเค เราก็จะมี Survivor อ่า หลายคนแล้วเห็นไหมครับ เออ ก็เป็นกาจะปองนั่นเองนะครับ <laughs> อ่า โอเคนะครับ เราก็จะหา อ่า Survivor คนอื่นได้ด้วยวิธีนี้นะครับ คือมาที่ Radio Tower นั่นเองนะครับ โอเค มันให้สร้างอันนี้ต่อนะครับ ก็เป็น อ่า ที่ฝึกนะครับ ฝึกยิงปืนอ่ะ เออ ก็จะมาเพิ่มความสามารถตรงนี้ได้นะครับ โอเค ได้เอาหงอาหารมาครับ เขาบอกว่าให้ฝึก โอเค ไป ฝึกครับ train train ใครดีล่ะ train คนนี้แล้วกันนะครับ อ่า train ก็ใช้เวลา สาม นาที แต่ว่าช่วงแรกก็กดฟรีได้นะครับ ก็เร่งความเร็วไปเลยนะครับ โอ้โห เพิ่ม status เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า up level ให้ใครได้รีบมา up ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า status นี่เพิ่มค่อนข้างเยอะ โอเค มันให้สร้างอันนี้ต่อ Infirmary นะครับ อันนี้อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็จะเป็นที่ปฐมพยาบาล เวลาที่ Survivor เราไปหาของมาบาดเจ็บจากซอมบี้ ก็เข้ามาพักฟื้นตรงนี้ได้นะครับ อ่า โอเค นั่นแหละ เอาละมันก็บอกให้ไปเก็บของ อ่า ที่นี่ครับ Food Parade นะครับ ก็แค่แค่คลิก ไม่ต้องคลิกก็ได้มั้งน่ะ เออ มันจะมีคำสั่ง อ่า collect อยู่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ ผมแค่แวะมาดูมันก็เก็บเลยนะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องกดหรือเปล่านะครับ โอเค ก็กดกดไปก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยครับ ผ่าน quest แล้วครับ แล้วมันก็ให้ไปอ่าทำภารกิจของตัวละครนะครับ Amira Council Story ภารกิจของตัวละครจะอยู่ที่ตรงเนี้ย คือตรงนี้มันเหมือนเป็น เป็นแบบว่าที่นัดพบของเรา Survivor แล้วมั้งเนี่ย กดคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมี Manage Council นะครับ อ่า ก็สามารถกดที่ตัวละครหลักได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมี Play Story นะฮะ ก็เป็นการเล่าเรื่องของอ่าตัวละครนะครับ ซึ่งดูนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด quest ด้วยกัน แต่ว่าอ่ามันให้เราทำแค่ quest เดียวนะครับ อ่า quest ของมันบอกว่าให้เราไปอัปเกรด Headquarter โอเคไป ก็อัปเกรดซะ Headquarter นะฮะ Headquarter ก็จะทำให้เราสามารถส่งส่งทีมไปหาของได้ในเวลาเดียวกันมากขึ้นนะครับ คือแต่กว่าจะถึงตอนนั้นเราต้องมี Survivor เยอะหน่อย ถ้ามีแค่สองคนอย่างนี้ ส่งไปสองที่ที่ละหนึ่งคนอันตรายนะครับ อาจจะไม่ไหวนะครับ โอเคก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรียบร้อยครับ กด Play Story ต่อเลยนะครับ อ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นบทที่สองแล้ว บทที่สองมันก็ให้ไป อ่า เดี๋ยวนะ ป้องกันหนึ่งครั้งเหรอ เหรอ ไม่เป็นไร ก็กดไปกันแล้วกันนะครับ แล้วก็สังเกตฮีโร่นะครับ มันจะมีได้เศษของตัวละครมาด้วยนะครับ ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนะ เลเวลก็คือเลเวล rank ก็คือ rank นะครับ มันแยกส่วนกันอยู่นะครับ เออ อันนั้นมีด้วยนะครับ ก็ได้จากไอ้พวกนี้แหละ ได้จากการทำพวก story ของแต่ละคนนั่นเองนะครับ อ่ะ รับรางวัลกันด้วยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแปลก มีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ อ่า นี่เขาก็ให้อัปเกรด Survivor Barrack เป็นขั้นสองนะครับ อัปเกรดเลย ก็จะทำให้เรามี Survivor ได้มากขึ้นนะครับตอนนี้ แล้วก็เลเวลของ Survivor ก็มากขึ้นด้วยนะครับ คือไป max ที่เลเวลสี่นะฮะ โอเค เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีภาษาไทยไม่ถนัดก็ต้องอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องคอยสังเกตคอยอะไรนะครับ มันบอกให้อัปเกรด Council Chamber นะครับ จัดไป คือเราแทบไม่ต้องอ่านอะไรเองเลย มันมีคำสั่ง go to go to go to แล้วก็ทำตามที่มันแนะนำได้เลยนะครับ ก็เกมแนวสร้างเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีระบบแนะนำอ่า เราได้ อ่า เศษของ อ่า ชื่อข่าวใช่ป่ะ เออ โอเคครับ ก็ได้มาตั้ง ยี่สิบ ใบนะ อ่า โอเค มันให้ unlock นะครับ แล้วต้อง unlock ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวลองดูแป๊บนึง อ่า อ่า ใช่ตรงนี้นะครับ อ่า เข้ามาใหม่นะครับ คือมันอยู่ใน Council แหละ อ่า มันอยู่ใน Council นะครับ กดที่ manage Council เห็นป่ะ ก็คือถ้าเกิดเราได้ อ่า เศษของตัวละครมา ไอ้พวกนี้คือเป็นตัวละครหลักนั่นแหละ ได้มาครบก็มา unlock ได้นะครับ นี่เป็นไง ชิง ได้ตัวละครหลักอีกคนแล้วครับ ข่าว ใช่ป่ะ อ่าน น่าจะอ่านถูกนะ เออ นั่นแหละนะครับ นี่เป็นไง ก็ได้ข่าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โหเล่นแรกๆนี่ลื่นไหลมาก โอเค มันบอกให้อ่าส่งทีมนะครับ ไปที่ mission แล้ว อันนี้นะครับ ไปส่งเลย Begin Mission นะฮะ คราวนี้ก็ส่งอ่าอามิล่าไปนะครับ หรือส่งข่าวก็ได้ คือไอตัวละครที่ผมบอกเป็นตัวละครหลักเนี่ย มันเหมือนเป็นหัวหน้าตี้ไง อ่า ก็คือเราก็แล้วแต่เราอาจจะส่งใครไปก็ได้นะครับ พอเราเลือกหัวหน้าเสร็จปุ๊บ ก็เลือกว่าเราจะส่ง อ่า เราจะส่ง Survivor คนไหนไปนะครับ โอเค แค่นี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ คนนี้บาดเจ็บอยู่อ่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปเข้าปฐมพยาบาล อ่ะ ไปกับตาลุงแล้วกัน นั่นแหละ โอเค อ่า ก็ระหว่างนี้ลองเช็คดู mission ก็ได้นะครับ มี mission อีกไหมแถวนี้ อันนี้เลเวลเจ็ดเลยอ่ะ กลัวไม่ไหว ลองลองดูดิ เนี่ยดูเด็กเก้าเปอร์เซ็นต์เองอ่ะ เพราะเลเวลของ Survivor กับตัวละครหลักเราค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ระหว่างรอก็กลับไปที่บ้านก็ได้นะครับ กดที่ตรงกลางนะครับ กลับไปที่บ้าน อ้าว เคลมของได้เลยเหรอ ยังยังยังบุกไม่เสร็จเลยนะ เคลมของได้เลยก็โอเค เรารางวัลเลย นี่ เดี๋ยวผมเอาคนนั้นไปรักษาหน่อยดีกว่า นี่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 อ่าฮิวนี่ไง คนที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ใช้เวลาหกวิเอง เพราะว่าเลือดลดไม่เยอะนะ เออ โอเค เสร็จแล้วเขาให้ไปสร้าง ไม่ใช่สร้างให้อัปเกรด broadcast ต่อนะครับ ก็จะทำให้ อ๋อ คือ Survivor อ่ะมันมี rank ของมันด้วยเป็น tier นั่นเองนะครับ เออ เพราะนั้นถ้าเกิดเราอัปเกรดอันนี้ยิ่งเยอะเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราได้มีโอกาส ใช้คำว่ามีโอกาสละกัน มีโอกาสหา Survivor ที่มี tier สูงๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสแกนหานะครับ อันนี้ทำตามเกมไปก่อน อ่าโอเค มันให้มันให้ recruit คนละ ไปเลยครับ Search for Survivor นะครับ จัดไปครับ เดี๋ยวนะ Search ได้วันละสิบครั้งเลยเหรอเนี่ย จริงดิ ข้างล่าง ถ้าเป็นแพ็กเกจนี้ต้อง Broadcast Tower Level สิบ ก่อนนะครับ ก็ search ได้ ห้า ครั้งนะครับ ทุกๆ สี่ ชั่วโมง อันนี้ level สิบห้า นะครับ ก็ search ได้ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ทุกๆอ่าสิบ ชั่วโมง โอ้โห งั้นเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่า ดู rank โอเค เป็น rank สองกันหมดเลย แล้วผมเอาอาชีพอะไรดีเนี่ย อืม คนนี้แล้วกันนะครับ แลดูเหมือนว่าสายนี้ผมยังไม่มีนะครับ กด recruit เลยนะฮะ มา เรียบร้อย จะกด recruit คนอื่นก็ได้นะ ถ้าเกิดว่า อ่า เรามี เรายังมีเหลือใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็ recruit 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 กันไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราครบแล้ว ได้ Survivor สามคนเรียบร้อย มันบอกให้ไปสร้าง อ่า warehouse นะครับ ไปอัปเกรดนะครับ warehouse ก็คือที่เก็บทรัพยากรนั่นเอง อ่า จะได้มี อ่า ที่เก็บเยอะขึ้นนะครับ นี่เป็นไง เออ สิ่งก่อสร้างก็เยอะดีนะเกมนี้ เอาล่ะ ไปอัปเกรด food โอเค อาหารนะครับ อัปเกรดนะครับ จัดไป มีพวกบอกให้เล่น Final สิบห้า ด้วยใช่ไหมครับ มันก็คล้ายๆแนวเดียวกันมันก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> มันก็ auto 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 กันอย่างเงี้ยแหละ ไม่ใช่ auto ก็คือทำตามที่เกมแนะนำนะครับ โอเค อัปเกรด อ่า ที่เก็บของต่อนะฮะ อืม เห็นปะก็เนี่ยแหละทำตาม quest ไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นใครที่อ่าเคยเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้ว เออ นะก็จะพอคุ้นชินนะครับ ทีนี้ก็ต้องถามตัวเองว่า อ่าชอบแนวนี้จริงไหมนะครับ แล้วโอเคกับ Walking Dead หรือเปล่า นะถ้าโอเคทั้งสองอย่างเนี่ยแนะนำว่าเกมนี้โอเคเลยนะครับ ก็เป็นเกมที่ อ่าค่อนข้างใหม่นะครับ ค่อนข้างใหม่ นะครับ โอเคนะฮะก็เราๆนี้นะครับ ก็เล่นให้ดูเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ จริง ๆ มันก็ยังมีอีกเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นการ research นะครับ คือการวิจัยนะครับ แล้วก็ community center พวกระบบกิลด์แล้วก็ช่องว่างๆตรงนี้ที่ยังไม่มีบอกใบ้ว่าอะไร อ่าเพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทำตาม quest ไปเรื่อยๆ มันจะแนะนำเราตลอดนั่นแหละจนถึงจุดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมเก่งมากพอแล้วมันก็จะปล่อยเราไป <laughs> โอเคนะฮะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเกมนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็จัดไปนะครับ ก็สำหรับเกมอ่า The Walking Dead เนี่ยก็มีหลายเกมแล้วในมือถือนะครับ ผมก็ได้นำเสนอไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอ่าภาคนี้นะครับ March to War ครับ ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ